สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดประจำวันเสาร์นะผมเป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนเดิมนะผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้ที่ผมไปจัดให้ก็เป็นคู่นี้เลยนะครับผมเป็นฮังการีนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของอังกฤษฮังการีฟอร์มห้านัดหลังสุดถือว่าอยู่ในโซนดีนะชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งส่วนอังกฤษฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปสี่และเสมอไปหนึ่งแต่ head to head นัดล่าสุดที่เคยเจอกันเป็นทางฮังการีบุกไปเยือนอังกฤษนะก็ทำได้แค่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะแต่ก่อนหน้านั้นนะผมก็โดนอังกฤษกดมายับเลยสี่ประตูต่อศูนย์เรามาดูนัดล่าสุดฮังการีนะครับผมนัดล่าสุดที่บุกไปเยือนโปแลนด์ก็ชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับผมชนะซานมาริโน สี่ศูนย์ ในบ้านตัวเองนะผมพ่ายให้กับแอลเบเนีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะอาดอลล่ามาได้สองประตูต่อหนึ่งเท่ากับฟอร์มในบ้านเขาก็ยังถือว่าแอบดูดีนิดๆนะครับส่วนทางอังกฤษนะผมนัดล่าสุดฟอร์มไปเยือนนะผมชนะซานมาริโนมาถึงสิบประตูต่อศูนย์นะผมยิงแบบไม่เอาทรงเลยนะบุกไปเยือนอดอลล่าชนะ ห้าศูนย์ นะครับผมไปเยือนโปแลนด์จะเสมอและไปเยือนฮังการีนะผมชนะมา สี่ศูนย์ เท่ากับฟอร์มไปเยือนของอังกฤษดูดีอย่างมากนะครับผมเรามาดูความพร้อมของทางฮังการีนิดนึงนะครับผมนำทัพมาด้วยอดัมแลงนะครับผมแล้วก็รออีกเนโก้แล้วก็อันดรัสเซเฟอร์นะครับผมส่วนทางอังกฤษนะครับผมก็นำทัพมาโดยนะครับผมกัปตันแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นทิปเปียนะครับผมแฮร์รี่เคนก็พร้อมนะครับผมซาฮิมเตอร์ลิงเมสันเมาพร้อมหมดนะครับนัดนี้นะผมถ้ามองด้วยความชื่อชั้นนักเตะแล้วก็ต้องมองว่าอังกฤษเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับผมส่วนฮังการีนะครับผมก็จะเป็นแนวทีมรับหนักๆนะผมอังกฤษอาจจะไม่ค่อยชอบนะผมแต่ผมมองว่าคู่นี้ให้มั่นใจจริงๆนะครับผมผมบอกเลยว่าสกอร์สูงมีโอกาสได้ยิ้มแน่นะผมนัดนี้ผมขอมั่นใจไปเลยว่าจิ้มไปที่สกอร์สูงสำหรับคู่นี้นะครับผมอ่าและไปอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นบอลอิตาลีนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเยอรมันนั่นเองเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผมอิตาลีฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองส่วนเยอรมันฟอร์มห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยชนะไปสี่และเสมอไปหนึ่งแต่นัดล่าสุดที่เจอกันโอ้โหในยูโรเปียนนะก็ชนะไปถึงเจ็ดประตูต่อหกนะครับผมก่อนหน้านั้น อิตาลีบุกไปเยือน เยอรมันชนะสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับก็ถือว่า สถิติโดยรวมแล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดชนะคนละหนึ่งนัดนะผมถ้าสองนัดหลังสุดนะแต่สถิติโดยรวมเจอกันมาทั้งหมดแปดนัดนะผมก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละสองนัดแล้วก็เสมอไปถึงสี่นัดนะครับมาดูนัดล่าสุดของทางอิตาลีนะครับผมก็เพิ่งพ่ายอาร์เจนตินามาถึงสามประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นนะผมฟอร์มในบ้านก็แพ้ มาซิโดเนียเหนือ หนึ่งศูนย์ นะผมเสมอสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไปชนะเบลเยียมมาได้ สองหนึ่ง นะครับผมก็ถือว่ายังโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมเจอทีมเล็กก็ยังแพ้มาได้นะผมแล้วเขาตกรอบบอลโลกกันด้วยส่วนทางเยอรมันนัดล่าสุดนะผมชนะแอร์เมเนียมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะฟอร์มไปเยือนชนะมาซิโดเนียเหนือ สี่ศูนย์ นะผมไปชนะไอร์แลนด์ สี่ศูนย์ และไปเยือนลิกเซนสไตน์นะครับผมก็ชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับผมดูความพร้อมของทางอิตาลีนะครับผมก็นำทัพมาโดย จารุนจิดอนนารุม่านะครับผมแล้วก็โบนุชชี่แล้วก็บาเรล่าและหน้าเป้าก็อย่างอาจจะเป็นเบลลอตตินะครับส่วนทางเยอรมันนะครับผมก็มาด้วยมานูเอลนอยเออร์นะครับผมลูดิเกอร์โทมัสมุลเลอร์แล้วก็ติโมเวนเนอร์นะครับผมความพร้อมถือว่านักเตะไม่ต้องพูดถึงเรื่องชื่อชั้นอยู่แล้วครับผมสองทีมนี้คับแน่นไม่แน่นอนนะครับผมแต่ถ้ามองวันนี้จริงๆนะครับผมเยอรมันแอบเหนือกว่าจริงๆนะครับผมอิตาลีช่วงนี้ฟอร์ม drop ลงอย่างมากนะครับผมนัดนี้ผมเลยมั่นใจว่าเยอรมันนะครับผมคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนผมว่าหนึ่งลูกมีแน่นะผมรอลุ้นลูกสองจิ้มไปที่เยอรมันได้เลยนะครับผมอ่าวันนี้ก็จับไปแล้วเน้นๆอีกสองตัวนะผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ